สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็ของลงแล้วเอ้ยรถมาแล้วนะครับนี่รถคันม่วงประจำนะครับ เราก็มาเดี๋ยวมาขนของกันนะพาไปดูนะครับว่า วันนี้ได้อะไรบ้าง ไปดูคร่าวๆนะครับไป นี่ ตอนนี้กำลังรื้อของนะครับทำเรื่องข้างหลังไหม นี่ไป ดูกันนี่นะครับ ตอนนี้ก็เก็บของลง หมดแล้วพอสมควรนะครับกำลังตัดสายไฟอยู่ ตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูไฟก่อนนี้เป็นไงบ้าง ไหนวะเนี่ย นี่ดูดิ ไงเธอเก็บหมดยังครับ
กำลังเก็บอยู่จ้าใกล้จะหมดแล้ว
นี่ โอไก่ล่วงนะครับผมรถเดี๋ยวไปหาซอไอ้นี่ที่หน้าฟาร์มก่อนครับ นี่ โอ้โหดูเลยรังนูนช่างอยู่นู่น
มาว่าจ้างคน ของหนีเมีย
<laughs> ไปเลยตัวดิ นี่นะครับ นี่กำลังใจเก็บนะครับ ตัวนี้ก็ถอดแล้ว
ดีว่า
คนนี้ก็ทันระเบิดแล้วก็ใส่
เบิ้ลแล้วก็ใส่เลยเนาะ นี่นะครับตอนนี้ก็ นี่ หมดแล้วนะครับโล่งแล้วนี่เหลือตู้เบอร์สุดท้ายนะครับกำลัง
โอ้โห นั่นปะให้มันไม่สูง เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ขี้ดิน น้องกวาง
นี่หมดเที่ยงแล้วนะครับเหลือที่การ ขึ้นรถแล้ว นี่นะครับ วันนี้เรียบร้อยนะครับ ผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นเต็มรถแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็ กลับชัยนาทนะครับนี่ ให้ดูเป็นไงโล่งไหมเธอ
โล่งมาก
นี่เรียบร้อยนะครับเคลียร์ให้เรียบร้อย ไปเดี๋ยวรอชมนะครับ ว่าได้อะไรบ้าง